สวัสดีครับ พบกับผมโต๊ด ALPHATECH ครับ วันนี้ก็จะพามาดูนี่ครับรถเจ้าตลาดของเราก็เป็น All New Isuzu ครับ รูปแบบการแต่งก็มีครบตาม step ที่ทำกันก็คือเพิ่มสมรรถนะก็มีเทอร์โบอินเตอร์ตามนี้นะครับ คันนี้ก็มีหัวฉีดเป็น
Okay.
นาวาร่าแล้วพอมีหัวฉีดนาวาร่าเนี่ยมันมีควันดำเกิดขึ้น คราวนี้ลูกค้าเข้ามาวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อที่จะเข้ามาใส่คันเร่ง Spark 2 เรานะครับ เพื่อที่จะปิดควันดำเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะปิดกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง test เปิดโหมดคันเร่งใช้งานปกติเร่งดูว่าควันมันจะออกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องเลยครับ มีกระจกพูดเพราะด้วย กระจกครับ โอเค ตัวนี้ก็แต่งตามสไตล์ใช้งานกันทั่วไปนะครับ แนว racing ก็คือเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดูควันกันอ่ะ นี่นะครับ ควันประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาเข้าโหมดปิดควันกันเลยนะครับ วัตถุประสงค์ที่ลูกค้าอยากเข้ามาปิดควันนะครับ เหตุผลคันนี้ที่ลูกค้าเข้ามาก็คือที่บอกไปครับ มีการเปลี่ยนหัวฉีดแล้ว ผมเข้าโหมดปิดควันเรียบร้อยครับ ก็คือตัว H ติดค้าง เราไปดูข้างหลังกันเลยครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ผมเหยียบคันเร่งสุดนะ 1 2 สุด ไปดูข้างหลังเลยครับ
Okay.
ผมเหยียบแทบจะทะลุไปใต้พื้นแล้วครับ นี่ครับ ควันหายไปหมด โอเคนะครับ Spark 2สำหรับการปิดควันท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามในเพจ หรือเข้ามาที่ ALPHATECH สำนักงานใหญ่บางพลีแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราก็มีนะครับ ไม่ออกไปหมด ไม่มีเลย โอเคครับ ฝากกันไว้ ALPHATECH สวัสดีครับ